พาเพื่อนๆไปซื้อของฝากนะคะสำหรับมาสระบุรีของฝากจังหวัดสระบุรี ที่สวนริมเขาไปเลยค่ะเพื่อนๆ
เยอะครับ
ค่ะ
น้ำสมุนไพรกระชายดำข้าวกล้องงาดำลูกเดือย
พูดไป
แล้วก็พวกกาแฟชาเงี้ยเยอะเลยครับ จะคล้ายกันยุงสเปรย์ไล่จิ้งจกไล่หนูไล่มด ไล่แมลงสาบสเปรย์ปรับอากาศฉีดบ้านฉีดรถ ห้องนอนห้องครัว
ค่ะเกี่ยวกับสมุนไพร
สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับพี่
ค่ะ
<laughs> เผื่อใครสนใจ หรือรักสุขภาพแบบว่าไม่พึ่งเคมีก็
มาจากทางอีสานนะคะ แล้วพอเข้าเขตสระบุรี
ครับ
เลยแก่งคอยมาแล้วก็ เชิญแวะได้เลยค่ะสวนริมเขา
ครับ เยอะเลยครับแบบผลิตภัณฑ์เยอะมาก อันนี้ช่วงนี้ของ วันเสาร์อาทิตย์คนมันเยอะก็อาจจะโล่งๆหน่อย <laughs> นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางครับพวกแชมพูสบู่ยาสีฟันของใช้ปลอดสารเคมีครับ
ค่ะ ปลอดสารเคมีนะคะเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์จาก
ธรรมชาติทั้งหมดเลยครับทั้งห้องเลย
ค่ะ เนี่ย
อย่างยาสีฟันเทพไทยก็ดัง
เชิญ
เนี่ยเทพไทยก็เอามาเยอะเลยครับนี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว
เนี่ยค่ะ
ไฮโหล
ยาสีฟัน
ครับ
ค่ะ
กระเทียมดำอันนี้ของจังหวัดลำพูนครับที่ว่าดังๆที่โฆษณาบีกาลิก
กระเทียมดำ อ๋อ
อันนี้ลดไขมันความดันหลอดเลือดตีบเลือดหนืดข้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีดีดี
กินแค่ก่อนอาหารเช้า
ค่ะ
3 ถึง 5 หัวก่อนอาหารเช้าวันละครั้ง
ค่ะไม่แพงด้วยนะคะ
ก็มีตอนนี้มีโปรซื้อ2กล่องแถม1กล่องใหญ่นะครับ
อ๋อ
3กล่องเสียตังค์2กล่อง
อ๋อดีค่ะ
ครับกระเทียมดำอันนี้มาไกลครับมาจากลำพูน
สำหรับ อ๋อสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนาะ
อันนี้จะเป็นพวกเครื่องสำอางของอภัยภูเบศรทั้งหมดครับ
ความดัน สมุนไพรล้วนๆนะคะเพื่อน
ครับแล้วก็มีพวกยาพวก มีหมดครับรักษาโรคตั้งแต่แก้ไข้แก้ไออะไรเงี้ย
เนี่ยค่ะ เกี่ยวกับสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
เชิญเพื่อนๆแวะนะคะถ้ากลับจากทางอีสานนะคะสะดวกสบายก่อนเข้ากรุงเทพ
น้ำมันสปานวดตัวก็มี เยอะเลยน้ำมันนวดตัวมี10 กว่าขีด
น้ำมันสปา
อันนี้สปาผิว นวดตัวเป็นทาบำรุงผิวก็ได้
ค่ะ ค่ะ มีเซรั่มมะพร้าวด้วยนะคะ
ครับเซรั่มมะพร้าวก็ขายดีของพิมาลา
ช่วยให้หน้าเต่งตึงลบริ้วรอย ซึมเข้าผิวนะคะบำรุง
ก็มีพวก
ค่ะ
กระชายขาวแคปซูลสกัดมีนมผึ้ง มีซีออย ก็คือทำมาจากน้ำมันมะพร้าวกระเทียม
แล้วราคาที่นี่ราคา
จะถูกกว่าข้างนอกครับ
ค่ะราคาย่อมเยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะขายเท่าแหล่งผลิตเลยเท่าวังน้ำเขียวเลย เหมือนเรา
อืม
เอาของเขามาแบบเป็นตัวแทนโดยตรง
เนี่ยค่ะ วังว่าน
ราคา 170สเปรย์180
วังว่านนี่ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับการนวด
ครับ
หรือเส้นนะคะคลายเส้นดีมากเลยค่ะ
ครับยาหม่องเล็กใหญ่
ค่ะ
อันนี้ก็แก้ภูมิแพ้สำหรับคนเป็นภูมิแพ้อันนี้สำหรับผู้หญิง
ค่ะ
กินช่วยเรื่องฮอร์โมนสตรีช่วยเรื่องปวดหัวไมเกรนแล้วก็ช่วยเรื่องการนอนหลับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกสายตาพร่ามัวบำรุงสมองข้อเข่าเสื่อม
อ๋ออ๋อข้อเข่าเสื่อม
ใช่ครับถ้าซีออยนี่ก็โรคหัวใจหลอดเลือดตีบตันความดันสูง
โอ้ อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นพระเอกของที่นี่ครับซีออย
อ๋อ ค่ะ โอเค
โอเคแล้วพี่เนาะ
ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะลงมาจากทางอีสานนะคะแล้วก็แวะได้เลยค่ะอยู่เยื้องๆแมคโครเลยนะคะให้สังเกตดูแล้วก็จะเจอว่าสวนริมเขานะคะเพื่อนๆ
ถ้ามีโอกาสมา ครับ
ค่ะ